ลาบเหนียว ลาบเหนียวทำจากปลา ลาบปลานี่แหละ ขอบคุณตาเอกาวิด้วยนะ นี่ เกล็ดปลา มา ยาฮู บดอย่างเดียว รับรองว่าหมดบอแบแน่นอน โคตรแจ๋วอะ ลาบเหนียวอะ ลาบทางเหนือ โคตรดีอะ ขอบคุณที่ครับ ขอบคุณตาเอกับวิด้วย ของอร่อยๆ หากินเยอะโคตรยากเลย
โอ้ พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
บอแบแน่นอน แจ๋ว